เดี๋ยวเรามาแอบดูพี่มะขามนะคะว่า เขาโทรหาใครก็ไม่รู้
ฮัลโหลคุณแม่สวัสดีค่ะ โอ้ยขอโทษทีนะแม่ที่โทรมารบกวนรู้วันนี้วันอะไร ไม่แม่เล็งโทรมาขอพรแม่ โทรมาขอพรแม่วันเกิด ฮะ ก้าวหลังเที่ยงคืนแล้วไง จ้า จ้า จ้าแล้วก็ เลงก็อยากจะบอกแม่ว่าขอโทษนะแม่ที่เลงทำให้แม่เจ็บแม่ปวดเอาชีวิตเข้าแลก แล้วก็ขอบขอบพระคุณแม่มากๆที่ได้ให้โอกาสคนคนนี้ได้มีโอกาสได้มาดูโลกใบนี้กับเขาด้วยเหมือนกัน คงไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะว่าปีที่แล้วก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคุณคิมจะเขาจะโทรหาเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ได้เจอกันแล้วนี่กำลังเก็บของไปเมืองไทยอ่ะ นะแม่เลยขอให้แม่มีความสุขมากๆแม่ดูแลสุขภาพเลยนะอยู่กับเลงไปนานๆนะรู้ป่ะ มีเพลงจะร้องให้ฟังอยากฟังหรือเปล่าคะ อ่านะเดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเก้อ คอยหาเพียงเธอ ละเมอล้นเอ่อดวงใจ จะลายก็ช่าง ไม่ช่างแม้นจะเป็นใคร จะรักรักเธอหมดใจ ต้องตายทำไม มีเธอ แม่อยู่กับเล็กมานานๆนะแม่ คำว่าคำว่าเดือนดับลับลงฉันคงคอยเกิ้มคือ ความครอบครัวของเลงระหว่างเลงกับไอคิมมันดับลงไปแล้วไงแม่เดือนดวงนั้นมันดับลงไปแล้วมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปนั่งรอ สิ่งที่เลงจะทำต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่เลงจะทำต่อไปนี้ก็คือไปกลับไปดูแลแม่ ก็นั่นไงแม่ว่าแม่ว่าเลงจะร้ายยังไงแม่ก็ยังรับเลงอยู่เหมือนเดิมไงนะ จะร้ายก็ช่างไม่ช่างแม้นจะเป็นใครนี่ไงคำคำนี้ไงคือไม่ว่าเลงจะร้ายกับยังไงอะไรแม่ก็ไม่เคยรังเกียจเลงเลยไง แม่ดูแลตัวเองดีๆนะอีกสองสามวันเราก็ได้เจอกันละ นะฝันดีค่ะแม่ นะคะแม่สวัสดีค่ะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ มาแอบอายแอบถ่ายฉันดีดีนะเนี่ยก็กำลังจะเก็บของไปเมืองไทยอู้เขาเลยเห็นเลยสิทีเนี้ยพี่มะขามร้องไห้ ก็อ่านี่นี่มาดูนี่ ที่จะเอาไปแจกเขาก็นี่นี่ก็จะเป็นของน้ำหอมผู้ชาย อันนี้เป็นน้ำหอมผู้หญิงอันนี้ขายดีขายดีของร้านเชอดาเลยเนี่ยอันนี้เป็นนางเอกร้านเชอดา ก็ สำหรับน้องโอมนะคะแล้วก็น้องๆที่ญี่ปุ่นนะคะ คิว เท็น นะคะโกลนะคะเป็นสินค้าขายดีของเดนมาร์กก็พี่ซื้อไปให้แล้วขายดีมากกินแล้ว คิว เท็น มันมันกินแล้วอะไรนะลูก กินแล้วมันจะทำให้หน้า
ผิวใสหน้าใส
ผิวใสหน้าใสขึ้นเพราะว่าเดนมาร์กเขาดีอันดับหนึ่งของของโลกแล้วต้องมีคำว่าโกลด้วยนะคะก็ซื้อไปให้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับน้องที่ทำงานอยู่มากาเซงนะคะวันนี้ไปเจอพี่มะขามพี่ไปถามไปซื้อของขวัญให้ตัวเองเพราะว่าพอดีครีมหมดก็มโนว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองหาผู้ชายซื้อของขวัญให้ไม่ได้ก็เดี๋ยวขอเช็คคำตามแป๊บหนึ่งเมื่อกี้โทรคุยกับแม่ ก็ให้ให้มาเยอะเลยก็คือก็ไปซื้อของดีออมานะคะก็ก็แถมอันนี้มาให้อ่ะดูสิน้องที่ทำงานอยู่มากาเซงคนไทยบอกว่านี่ไงแถมให้เลยบอกพี่มะขามหนูให้พี่บอกว่าน้องเขาเป็นพนักงานขายของอยู่ที่นั่นก็เลยบอกว่า หนูเพิ่งเออเออเออเขียน Happy Birthday ให้พี่นี่เองแล้วก็ได้เจอตัวจริงบอกน้องพี่ขอจ่ายก็บอกไม่เป็นไรครับพี่จ่ายแค่ ก็ขอโทษทีค่ะเนี่ยค่ะก็พอดีมีแฟนคลับโทรเข้ามานะคะว่าเออไลน์เข้ามาก็เลยต้อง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  pause ไปนิดนึงก็ขอขอบคุณน้องที่ทำงานอยู่มากระเซงนะคะต่อนะคะที่เอาของขวัญนี้มาให้นะคะแล้วก็มีกล่องเล็กกล่องน้อยเลยเต็มไปหมดเลยค่ะของ Dior ค่ะก็เดี๋ยวพี่มะขามจะเล่าให้ฟังใหม่ดีกว่าเนาะเรื่องเรื่องความรักที่พี่มะขามล่มสลายที่พี่บอกว่าจะจะจะเล่าให้ฟังแต่ว่าที่รีบพูดวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดไงคะก็เลยไม่อยากให้สิ่งไม่อยากสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็แล้วเมื่อกี้น้องแอบถ่ายใช่ไหมคะที่ว่าพี่คุยกับแม่พี่มะขามก็อยากจะให้ดูนะคะว่า สถาบันครอบครัวสายใยรักของครอบครัวก็ยังมีความสำคัญกับพวกเราเสมอนะคะเมื่อเช้าดูข่าวที่ว่า น้องฆ่าเออไม่ใช่มีน้องเยาวชนคนหนึ่งฆ่าพ่อฆ่าแม่และฆ่าน้องชายตัวเองพี่มะขามก็เลยอยากจะทำให้เห็นนะคะว่าเราเป็นกระเทยเราก็มีสายใยรักที่ดีแห่งครอบครัวเหมือนกันทุกคนมีปัญหาครอบครัวหมดค่ะเพียงแต่ว่าเราจะ ปรับเปลี่ยนชีวิตเราให้เข้ากับสถานการณ์แบบนั้นยังไงนะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะแล้วก็ see you Thailand บ๊ายบาย